สวัสดีครับ คลิปแรกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน สร้างช่องแบบรวดเร็วใน YouTube นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Gmail ผมจะสอนสมัคร Gmail ภายหลังนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีสร้างช่องแบบรวดเร็วก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบบัญชี Gmail ของตัวเอง ให้สมัครนะครับ ถ้าเป็นแล้ว แต่ถ้ายังไม่เป็นผมจะสอนในภายหลังนะครับ ถ้าคุณเข้าสู่ในเว็บ Chrome Browser ต่างๆ ถ้าเล่น YouTube ได้ตามปกติติดตามคนอื่นได้ตามปกติในเบราว์เซอร์นะครับ ก็แปลว่าคุณเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ เขาก็จะเด้งว่าคุณต้องเข้าสู่ระบบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีสมัคร YouTube แบบรวดเร็วก่อนนะครับ แตะที่บัญชีตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ แตะที่
YouTube
YouTube ตรงนี้
YouTube
แตะที่ YouTube
YouTube บัญชี
แล้วก็แตะที่บัญชีมุมบนขวาของหน้าจอนะครับ
การ
แตะตรงนี้เลย
ปิด ปิดปุ่ม
แล้วก็แตะที่ช่องของคุณ
YouTube LOT ช่อง YouTube ช่องของ
ช่องของคุณนะครับ
ใช้ YouTube ด้วยชื่อ
เขาจะเอารูปโปรไฟล์ของเราและข้อมูลต่างๆ ที่เราลงรายละเอียดใน Google แล้วทำเป็นช่อง YouTube ของเรานะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะครับ
รูปผู้ใช้ YouTube แรก ช่องแก้ไข
ชื่อ
ช่อง
นี่คือนามสกุล ชื่อเขาจะเอาตามอีเมลนะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ กดสร้างเลย
สร้าง
สร้างแตะเลย
คลังวิดีโอ
สร้างแล้ว
แสดงราย
การสร้างแบบรวดเร็วมีประโยชน์อย่างไร ข้อที่ 1 สร้างได้รวดเร็ว ข้อที่ 2 อัปโหลดลงวิดีโอ YouTube ทันทีได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ